โอเค คือคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อหวือหวาเหมือนคลิปอื่นในช่อง เพราะว่าล่าสุดมีข่าวที่ผมได้ยินแล้วก็ผมก็แอบเศร้านะ เป็นข่าวที่อาจจะชี้ชะตาอนาคตของเกมซีรีส์ TEKKEN ที่ผมรักนะครับ ก็คือข่าวของการลาออกของคุณคัตสึฮิโร่ Harada หรือคนไทยเรียกกันว่าพี่เต๋านะครับ ซึ่งจะมีผล ก็หมดสิ้นปีนี้ นั่นก็แปลว่างาน TEKKEN World Tour ในปีหน้า พี่เต๋าก็จะมาเป็นเพียงแค่แขกรับเชิญนะครับ เพราะว่าทาง Bandai Namco เขา พูดมาอย่างนั้น และสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็คือผมไม่รู้ว่าในซีรีส์ของ TEKKEN เนี่ย อนาคตมันจะเป็นยังไง ภาคเก้าจะมีไหม ซีซั่นสามจะทำอยู่หรือเปล่า มันก็ต้องรอดูนะครับว่าทีม TEKKEN เขาจะทำอย่างที่เขาประกาศจริงๆไหมว่าเขาจะสืบสานสิ่งที่คุณ Harada ทำไว้ แต่ตอนนี้หลายๆอย่างมันก็แอบอัดอั้นอยู่นิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดผิดพูดถูกยังไง แต่ว่าตอนนี้นะครับ confirm แล้วนะครับ ก็คือ คุณ Harada เนี่ยลาออกแล้ว ทางทีม TEKKEN ก็ได้ประกาศนะครับว่า คนที่เป็นหัวเรือของซีรีส์ TEKKEN นะครับกำลังจะลาออกจาก Bandai Namco นะครับในปีที่ TEKKEN ครบรอบ สามสิบ ปี และตอนนี้ทีม TEKKEN ก็จะไม่มีคุณคาซึฮิโร่ Harada มาคอยกำกับหรือว่าชี้ทิศทางของ TEKKEN อีกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ Bandai Namco นะครับขอสัญญากับ แฟนคลับนะครับว่าพวกเขาจะทำเต็มที่กับการพัฒนาในเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าแผนของการทำอะไรต่างๆของ TEKKEN 8 นะครับ แล้วก็จะรับฟังเสียงของผู้เล่น ซึ่งแม่งไม่เคยรับฟังเลย นั่นแหละครับเขาบอกว่าเขาจะทำให้จิตวิญญาณของคุณ Harada ที่ทำ TEKKEN เนี่ย ยังอยู่ในเกมของ TEKKEN ต่อไป ซึ่งทาง TEKKEN ก็ไม่ได้พูดถึงครับว่าแผนของตัวเกมเนี่ยในภาค เก้า จะทำต่อไหม จะทิ้งซีรีส์นี้ไปเลย เพราะว่าแพ้เกมอื่นขาดรอย หรือว่าเขาจะทำภาค เก้า โดยที่ไม่มีคุณคาซึฮิโร่ Harada ซึ่งการตัดสินใจของ Harada เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่า เขาคิดมาดีแล้วหรือว่าเขากำลังยอมแพ้กับ Community Feedback ที่ภาคนี้มันอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ balance ห่วยแตกที่ไม่ว่าจะอัปเดตเท่าไหร่ ตัวละครตัวหนึ่งก็จะ broken อยู่เสมอตลอดไป ไอตัวไหนเก่งๆ nerf หมด ไอตัวไหนโกงบางตัวปล่อย อย่างตัวเกมล่าสุดเนี่ย Direction ของเกมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนที่ทำ Direction เกมตอนนี้เป็น Michael Murray หรือเปล่า ที่ทำให้เกมเป็นแบบนี้ทำให้เกมแม่งเดา อะไรเยอะแยะไปหมด กลายเป็นเล่นทีนึงก็ต้องเข้าคาสิโนทีนึง ห้าสิบ ห้าสิบ ทุก move แต่การที่เกมเป็นอย่างนี้มันก็ดีครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามือใหม่ก็เข้าถึงง่ายเล่นกันง่ายขึ้น แต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับที่ พอมันเป็นแบบนี้แล้ว TEKKEN Community หลายๆคนก็ไม่พอใจบางคนก็เลิกเล่นกันไปแล้ว โดยเฉพาะแบบขึ้นซีซั่นสองแต่อันนาออกเกมก็ค่อยๆเงียบลงเงียบลงถึงแม้ว่าซีซั่นหนึ่งจะจะมีคนบอกว่าเกมแม่งโคตรขี้เกียจเลยทุกตัวละครในซีซั่นหนึ่งไม่นับคลายนะมันคือตัว reuse อะ reuse จากภาคเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งซีซั่นสองเนี่ยตอนนี้ออกมาเนี่ยสามตัว reuse ของเก่าหมดเลยโอเคอันนาอาจจะมีของใหม่ให้เล่นบ้างฟ้าคำรามมี stance Armor King มี stance ทุกตัวแม่งมี stance หมดโดยเฉพาะล่าสุดมีอาเล่โซเนี่ยโอ้ไม่อยากจะพูด broken as fuck มันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคนมันทิ้ง TEKKEN แต่ว่ามุมมองคนเล่นผมก็ไม่รู้ว่าการที่ Harada ลาออกเนี่ยมันเหมือนกับการทิ้งขี้ให้ทีม TEKKEN หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยก็ ขอบคุณครับขอบคุณคุณคาซึฮิโร่ Harada นะครับที่ทำ TEKKEN ออกมาให้เล่นทำเกมอะไรที่เล่นแล้วมันสนุกเข้าถึงง่ายมาให้หลายๆคนเล่นทำเกมที่มันตลกมีมุกฮาๆ ตามภาษา TEKKEN อ่ะคนเล่น TEKKEN น่าจะพอเข้าใจอยู่มันน่าเสียดายจริงๆครับมันน่าเสียดายเพราะว่า ภาคเก้าก็ ควรจะมีสุดๆเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องตัวอะไรก็แล้วแต่มันไปต่อได้ไม่รู้ว่าแกยอมแพ้เพราะว่ายอดมันสู้เกมคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Street Fighter ไม่ได้แบบขาดลอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันน่าจะมีผลกับซีรีส์ TEKKEN แบบสุดๆเลย หลังจาก Harada ออก ไม่ดีขึ้นก็น่าจะแย่ลงแบบสุดกราฟเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนซีซั่นสามมารอดูกันแล้วกัน ว่า จะเป็นยังไงแล้วก็หวังว่าอนาคตก็อาจจะยังมีภาคเก้าอยู่